ผมกราบบูชา ลูกขอวันทาเจ้าพ่อพระลานชัยโอ้ยแต่ผมก็ดำแต่ชม ฝากเอาที่สบายใจ เมืองน้อยจากเมืองร้อยกัน กินทั้งห้อง เมืองแล้วมันพอช่วยดอน เมตตาอีกคนยูทูบเบอร์น้องไม่ ให้อยู่ในวง กะ ตำบักฮวงไปนั่งตำบักฮวงย่ามคำมาตรงช่องมา ได้โปรดปราณี เอฟ ซี ขอให้มีแรงใจ เป็นแฟนยิ่งใจ ส่งเสริมช่วยเหลือเจือจุน สาวเมืองร้อยเกิน คนนี้จะไม่ลืมพระคุณ ที่ยังการุณ ให้กับยูทูบเบอร์น้อง มา โอ้ยอย่า มันซ่อนกันมาเอ้ยเสียงไหมท่าน ท่านซ่อนอยู่ มาพี่น้องมา กินส้มตำลงไปแล้วพี่น้องวันนี้ก็จะมีข้าวปุ้นเมนูนำเสนอวันนี้นะคะท่านผู้ชมมาเค็ดหยังกับเฮ็ดท่านผู้ชม มากินหยังกับเฮ็ดเฮ็ดกินท่านผู้ชมยาตีกัน ตีกันมาสบายใจเมนูนำเสนอวันนี้นะคะท่านผู้ชมนะ ส้มตำพี่น้อง อันนี้ก็เป็นปูอัดนะพี่น้องปูอัดเองสมังงามไม่ใหญ่ท่านผู้ชมมาซีเหมือนกันนะ อืม อืม แซ่บ อืม ขาปูหน่อย อันนี้มันจะแซ่บก่อนหน่อยๆ อืมอืม อืม บ่หัวหวานปูหัวหวานน้ำตาล หวานหน่อยหนึ่ง ที่ว่าเฮามัก จับเลย ว่ามังมัง <laughs> จับตก <laughs> ฝากไว้หน่อยก็ มันจะเอาคืน รอบดึกแล้วเป็นอาหารเย็นเท่านั้น คิดว่าแต่ไม่จำจะดอกหาเรื่อง <laughs> นี่แหละก็เกินหาเรื่อง <laughs> อืม เป็นหน่อยจะมาเป็น ชมชม บ่แพงดอกเขา ขายให้อยู่ อืม อืม สุดยอดไปหน่อย กุ้งก็หวานหวานเนื้อ <laughs> เนื้อกุ้ง อืม อืม ปาดฝีมือตรงนี้ รับตาต่ำกันเลยนะ อืม ไปตลาดมาคิดว่าซื้อหอยแครงไหม อย่ามันหนอนเนาะ อู้ เผ็ดอ่ะ อืม ที่แรกว่าจะกินดิบอกอ่ะอืม มันตัวใหญ่กว่า ก็เลยจัดไปพอมั่งนังอ่ะ อืม อืม <laughs> ยอด อู้ บ่บอกหรอกนะ เบาหวานขึ้นอ่ะ อู้ ปาดก็เผ็ดจังเลย พอแล้วพอแล้ว ทึบหน่อย ไม่ได้หรอก ช่วงเผ็ดกินอันนี้แล้ว บ้าก็เราจุ่มน้ำค่ะ อืม <laughs> พอแนวแซ่บแล้วพี่น้อง อยู่แซ่บขับด้วยกันพี่น้อง กำลังเดี๋ยวเบิ่งดับไปจากบ้านเป็นก็มั่งกินนะ ไม่อยากเขาใส่ซ้ำ มันพูดดีเลิก <laughs> ไอ้ อู้ อ่ะไปสิ <laughs> พี่หอบอกชมชมเลยอ่ะไปสิ กุ้งกับหวานปูกับหวานนะ ไปก็ส่งปุ่นอะไรจ้ะ อ่า <laughs> เอาก็มา อืมสุดยอด โอ้ย ก็มัน <laughs> ไปเฝ้าไปแต่ละนั่ง บ่เฝ้า เฝ้าไว้ให้ลองเพลงกันหน่อยอ่ะ มีเวลาสิซ้อมคอร์ดไปน้องเด้อ ให้เสียงมันสำเร็จสำนอง อืม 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 บ๊ายบายพี่น้อง ปุ้นปุ้น